สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวอัปเดต สิบเจ็ดนั่นเองนะครับผมมันไม่ใช่เป็นคริสต์มาสนะแต่ว่ามันเกี่ยวกับบิ๊กมัมหรือว่าเกาะโฮเค้กนั่นเองนะครับบอกเลยว่าโคตรสนุกคุณผู้ชมครับผมและผมเปย์ผลเรียบร้อยรีวิวบาง skill นะครับเดี๋ยวจะลงตอนเย็นนี้คือรีวิวครบเลยโอเคผมมาใครพร้อมแล้วก็ let's go วันนี้ผมไปตบบอสบิ๊กมัมเรียบร้อยแล้วด้วยใช่ไหมนูเปอร์เพื่อน
ใช่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับขอ สองพัน ไลค์ขึ้นไปด้วยเดี๋ยวเรามีแจกผลนี้ด้วยนะครับผลบิ๊กมัมนะ
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยนะครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกันรับกดผล map Last Piece ด้วยหรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
และแล้ววันนี้ก็มาถึงแล้วครับอัปเดต สิบเจ็ด เออนั่นแหละคุณผู้ชมครับ เอออัปเดตแล้วนะครับแต่ว่าผมเนี่ยอยู่โลกหนึ่งนะ มีผลใหม่มีอะไรบ้างว้าว โอ้ดูเปอร์มาแล้วเพื่อน
กดไลค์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 
ผลนี้ไง กูซื้อเลยบิ๊กมัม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 
ดิ
บิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัม เพื่อน
ขอด้วยดิ
ว้าวว้าวว้าว
เอ้ยโอ้โห
เรียบร้อย มึงดูดิเพื่อน มาเดี๋ยว
สองพันห้าร้อยบาท
โอ้
โอ้
โอ้ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวกูเองนี่โอ้โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ขอด้วยดิอยากได้อ่ะ
เพื่อนเพื่อนกูไม่มี Robux แล้วไอ้หาเอ้ยเอาได้สวัสดีเด็กๆน้องๆหนูๆด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็นูเปอร์นั่นเองนะครับ อี พี นี้ไม่ใช่ดีคลิปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ยเท่ว่ะ
เฮ้ยกูคลิกได้เลยกูคลิกกูคลิกกูคลิกได้เลยกูคลิกได้เลยกูคลิกได้เลย
เฮ้ยวิญญาณ เท่วะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาเดี๋ยวเดี๋ยวมาทดสอบ skill ให้มาเดี๋ยวเป็นหนูทดลองให้มามา
เออเย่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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนละกันคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวเราไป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 ก็ใหม่เลยไหมเพื่อนโอเค
ก็มาอยู่ไหนอ่ะ
ก็ก็มาโลกสามเพื่อนไปลุยเลยละกันอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
โอเคไปลูกสามเลยไปลูกสาม
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเลยเพื่อน
โหล ลงบน
ข้างบนไหน
ลงบนเนี่ย
บนไหน
ข้างบนไอไอที่ที่เราไปตีโดฟลามิงโก้อ่ะ
อ๋อโอเคโอเคลงไปเฮ้ยคุณผู้ชมมีหมัดใหม่มาด้วยเหรอ
ไม่ไม่มันเขียนว่าอันเนี้ยซานต้าคลาวอ่ะหมัดซานต้าเหรอ
ไหน
เนี่ยขึ้นมาดูดิ
ไหนไหนอ่ะ โอ้ very very Christmas blue
มันมีหลายอย่างเลยนะเราใช้ candy แลกได้หลายอย่างเลย
candy แรกเหรอกูอะไรนะ candy แรกเหรอ
มี มีมีหมวกอ่าหมวกมีหมวกเอลมีหมวกซานต้าแล้วก็มีอะไรวะเนี่ย
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
อันสุดท้ายนี่คืออะไรอ่ะหนึ่งพัน candy
อ๋อเข้าใจแล้วคือเหมือนกับเป็นเป็นเป็นของตกแต่งตัวละครใช่ตรงนี้ใช่ไหม
เอ้า อันสุด อันสุดท้ายนี่อะไรวะ
ไม่รู้นะ กูไม่รู้เหมือนกันเพื่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยค่อยซื้อทีหลังนะ
คืออะไร
<laughs> หนึ่งพันเครดิตไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยค่อยมาแล้วกันไปเดี๋ยวเราไปเกาะใหม่โลกใหม่ดีกว่าโลกสามไปนุบเราต้องไปโลกโลกสามโอเคคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็มีจุดที่แรกนะของนะครับของใหม่เนาะก็มีทุกอีเวนต์แหละนะครับผมเราต้องมาแลกนี่นะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปโลกสามกันดีกว่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับผมนี่ก็ผลเนี่ยมันชื่อว่าโซลนี่นะครับผมหรือว่าผลวิญญาณเนาะเหมือนวิญญาณอะประมาณนั้นเพื่อน
อ่ะ
โอ้ยโอเคเฮ้ยแต่ว่าไม่มีหิมะตกนะใช่ไหม
ใช่ ไม่มี
ไม่มีหิมะตก
อยู่เกาะใหม่หรือเปล่า
ไม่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 ใช่เหรอมัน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 เป็นเกาะใหม่นู่นเนี่ยเกาะใหม่อยู่หน้าเรา
ไม่รู้อะ เกาะโฮเค้ก
เห็นไหม เฮ้ยโอเคเว้ยเราไปโฮเก๊กเลยไหม โฮเก๊กอะโฮเก๊กอะเออเดี๋ยวเรามารีวิวอัปเดตใหม่เลยละกันนะครับก็เห็นว่าเขามีของใหม่ด้วยดาบใหม่นะครับใช่ไหม
ใช่มีผลตื่นด้วย
ดาบใหม่ผลตื่นด้วยนะครับไม่รู้ว่าผลตื่นอะไรไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูทีหลังอะไรนะทรายตื่นเนาะ
สายตื่น เออเห็นเขาหลุดมาสายตื่นโมจิตื่น
โอเคทรายตื่นโมจิตื่นอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนให้ละกันมันมีรายละเอียดอยู่แล้วนะฮะอ่าแต่ว่าบอกเลยว่าครั้งนี้ที่เขาอัปเดตมาเนี่ย กูว่าไม่ไม่เกี่ยวกับคริสต์มาสร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ
ใช่
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับคริสต์มาสร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผู้ชมครับนี่โอ้เกาะโอเคโคตรสวย
โอ้
เชี่ยสวยจริง
อุ้ย โคตรเท่
โอ้โคตรเท่ โอ
อะไรไม่ได้ใส่หมวก
้ เอออะไร
ถั่ว
<laughs> ถั่วถั่วเพื่อน
ถั่วใส่หมวกอะ
ถั่วใส่บวกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงระวังโดนฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนอนล่ะ
มันมันมันตกมันตกเพื่อนเอามึงเอาดิมึงเอาเลยเออตีมันตีมันเออนั่นแหละนั่นแหละเพื่อนเฉยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยลองลองเอา skill ใส่ดิ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะกูกดนะกูกดทิ้งนะ
เออดิ
นี่ต้นไม้อ่ะต้นไม้อ่ะนี่ไงเอ้ามันทำอะไรได้วะ
เอาทำไมปล่อยแก๊สปล่อยแก๊ส
นี่ไงนี่ไงนี่ต้นไม้โอ้โอ้ชิดโอ้ชิดเฮ้ยเฮ้ยมันล็อกให้กูด้วย
เฮ้ยเท่ว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันโกงจัง
เฮ้ยมันล็อกให้กูด้วยมันล็อกให้กูด้วยมันล็อกให้กูด้วยนี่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 มันล็อกให้ผมด้วยนะครับนี่
เฮ้ย
โอ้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 ดี
ผลผลฟาร์มดีนะเนี่ย
โอ้ เฮ้ยแป๊บนึงนะนูบนูบมึงฟาร์ม mastery กูเลยเพื่อน หรือว่าเราเราไปรีวิวก่อนไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอเซตนี้ด้วยกันคุณผู้ชมเราเล่นชิวๆนะครับวันนี้นะครับเรามากับอ่านูเปอร์ด้วยนะครับอย่าลืมไปดูตามช่องนูเปอร์ด้วยนะครับนูเปอร์อยากได้ใช่ไหมเพื่อน
ใช่อยากได้มากเลยอ่ะ
สงสารชิบหายเลยเพื่อนกู เดี๋ยวขอสปอนเซอร์ดิรออะไรอ่ะเพื่อน
โอ
โอเค
้
ลืมไปใช้บริการร้านคิตตันช็อปด้วยนะครับ
เฮ้ย
โอเคแป๊บหนึ่งนะกูกูควรอัพนี่ไว้เพื่อนกูไม่ได้อัพ
เฮ้ย
mastery เลย
เอาอันนี้ก่อนดิเอ้ยรีรีดิ restart ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บรีก่อนเออแป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยว save ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรา restart ตรงนี้เลย
โอ้มีจุด save ตรงนี้เหรอ
ใช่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 โอ้
โอ้ โดนโดนอะไรตีวะโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
เกาะเกาะมันสวยเฮ้ยมึงระวังเอ้ยใช่เหรอมันโดนตีด้วยเหรอมันมันปล่อยมันปล่อยเหมือนอะไรสักอย่างอะต้นไม้มันมันมันปล่อยพวกแบบเหมือนแก๊สเว้ยคือเรากดคลิกนะคุณผู้ชมกดคลิกนะเนี่ยมันจะปลูกต้นไม้ดอกไม้เว้ยเห็นปะ
ใช่โดนตีโดนตี หน้าต้นไม้โคตรหลอน
เออ อู้โคตรเท่อะมึงว่าพี่เท่ไหม อู้กูแม่งปลื้มใจว่ะ
หน้าต้นไม้โคตรหลอน ด้านหลังด้านหลังด้านหลังมอนอับตาย
ถึงว่าแต่บอกก่อนนะว่าอัปเดตนี้มันไม่ได้อัปเดตใหญ่เนาะเราพูดอย่างนี้ดีกว่า มันไม่ได้อัปเดตใหญ่ขนาดนั้นนะนูเปอร์เนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวอัพเป็นนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บตอนนี้เวลผมยังไม่ตันนะครับก็ต้องฟาร์มใหม่นั่นเองโอเคมานูบเดี๋ยวฟาร์มนิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยไป on tour ประเทศไทยแล้วกันเอ้ย on tour เกาะนี่เลยเกาะโฮเค้กนะครับ อู้ถือว่าปลื้มไหมมึงปลื้มไปอันนี้โอ้มาแล้ว
ได้อยู่นะ
ได้นะคุณผู้ชมตอนแรกผมคิดว่าจะจะไม่มาตอนแรกกูคิดว่ามันจะไม่มาวันนี้เว้ยแต่สุดท้ายนะครับ
แรกว่าเดี๋ยวดูดิ มัน damage สองร้อยห้าสิบ
เขามาโอเค
สองร้อยห้าสิบ damage
เฮ้ยนี่เนี่ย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 คือคือคลิกได้เลยเว้ยคือคลิกได้เลยนูเปอร์ คือกูคลิกเลยกูกูไม่ต้องจำเป็นต้องใช้ skill เว้ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ
โหดว่ะ
แม่งแม่งเลือดมันลดเว้ยดูดิต้นไม้กูปลูกรัวๆเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดู โอ้โคตรโหดต้นไม้ปีศาจ ต้นไม้นี้เหมือนกับอ่าเกาะโฮเค้กใช่ไหมที่มิกมัมที่มันเหมือนกับเคารพมิกมัมอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยถือว่า Blox Fruits เนี่ยเก็บรายละเอียดนะครับคือซื้อหนึ่งผลเนี่ยเหมือนเราเป็นมิกมัมเลยเว้ยเออคือต้นไม้อะไรเงี้ยเคารพหมดเลยเห็นปะ เนี่ยไอ้ต้นไม้พวกเนี้ยแต่เมื่อกี้ที่ไอ้นูเปอร์มันโดนอะไรนะมันเป็นดอกใช่ไหมเออมันเป็นดอกดอกไม้ดอกไม้พ่นไฟ
ดี โดนต้นไม้เออดอกไม้พ่นไฟเอ้ยพ่นพิษใส่
พ่นพิษใส่อ่าใช่ ดอกไม้พ่นพิษใส่นะครับคุณผู้ชมเออนี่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 ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวอะไรอย่างเงี้ยทีหลังแล้วกันอันนี้คือ skill บินเว้ยเฮ้ยขี่เมฆน้อยๆเว้ย
มันไม่ใช่โลเกียใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่โลเกียไม่ใช่โลเกียเพื่อนน่าจะไม่รู้อ่ะต้องดูก่อนไม่ใช่โลเกียมันเป็นสารที่แบบตีได้ตีโดนเว้ย
โซ โซออนหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ ก็มันเป็นผลคล้ายๆแบบดูดวิญญาณนะครับประมาณนั้นเลยนะครับโอเคถือว่าโอเคไหมนูเปอร์อันนี้
จะได้จะได้จะได้
ใช้ได้นะผมว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับผลปีศาจผลนี้นะครับผมก็รีวิวคร่าวๆก่อนละกันประมาณนี้เดี๋ยวเราค่อยไปรีวิวอาสุดๆนะก็คือเดี๋ยวตอนเย็นละกันเดี๋ยวลงคลิปให้นะครับเด็กๆโอเคเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปรีวิวเกาะกันไหมเพื่อน
อืม ป่ะ
เกาะนะครับเดี๋ยวเราบินรอบเกาะนี้ก่อนละกันนี่ อ่าเป็นแบบนี้เฮ้ยตัวนี้บอสเกิดปะเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บอส
น่าจะที่เอาไว้บอสหรือเปล่าตรงกลางเนี่ย
ไม่รู้นะทุกครั้งมันก็มีอยู่แล้วนี่นูเปอร์ เออหรือว่าไม่รู้นะได้มันบอสเกิดหรือเปล่าเราเราลองเสกบอสไหม
ใช่เหรอ อ่ะลองลองเสกดู
อ่ะเดี๋ยวผมจะลองเสกบอสดูนะครับไม่รู้ Robux พอแล้ว โอเคแป๊บนึงนะ เสกนะ
อ่ะ
ปึ๊บอ่ะเสกแล้วอ่ะ
เกิดไหม
เกิดไหมไม่เกิดนะ
ไม่เกิด
ไม่เกิดไม่เกิด
หรือว่าไปเกิดในปราสาท
ในปราสาทไหน เดี๋ยวกูเปิดหาคลิปแป๊บหนึ่ง เออไม่ไม่ไม่เกิดฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นบ้างปะเราไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้รู้สึกว่าแค่เป็นแบบว่านี่นะคุณผู้ชมคือแบบผมว่ามันอาไอเนี่ยเกาะผมว่าแม่งน่ารักดีนะใช่ไหมมึงว่าน่ารักปะ
มองหามองหา เออมีอีกฝั่งนึงก็ว่าลืมเลย เท่ <laughs> มันเท่
มันเท่อะเท่อะเออมันเท่อะมันเฟี้ยวอะเฟี้ยวเงาะโอ้โหดูดิคุณผู้ชม
อันนี้มีจุด save เฮ้ยอันนั้น quest อะไร
จุด save ตรงนี้ quest นี่ไง quest ธรรมดาไง
อ๋อ quest ธรรมดา
เรา quest ใช่ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเอ้ยผมผมเก็บก่อนเก็บเก็บซุดกลับนี่ก่อน <laughs> ไม่งั้นแม่งซุดแม่งตีมั่วแน่นอนครับผม เดี๋ยวต้นไม้โผล่มาจากไหนไม่รู้นี่ไม่มีอ่ะเพื่อน ข้างบนเหรอ
ไม่มีบอสเหรอ
อืมหรือว่าเราต้องรอเวลาจริงๆอ่ะ
หรือจะเป็นบอสอันนั้นบอสอีเวนต์หรือเปล่า
บอสอีเวนต์แล้วบอสอีเวนต์เกิดตรงไหนอ่ะเออบอสสงสัยเลย อย่างนี้เพื่อน ยากเลยยากเลย
นี่ไงข้างบนนี่ไงบอสนี่ไง
โอ้นี่ข้างบนเออไอ้เชยเอ้ยกูลืมหันหัว โอ้เคเจอเจอ
เข้าไงอ่ะ
ว้าว
เข้าไงวะ
เข้าข้างหน้าเพื่อนเข้าข้างหน้าข้างหน้านี้มีเดี๋ยวมาทางกูมาทางกูนี่นี่เห็นไหมทางนี้ทางนี้
อ่าโอเคโอเค
เออ อู้บอสตัวใหม่บอสบิ๊กมัมกันเออเฮ้ยบอสบิ๊กมัมเฮ้ย
เฮ้ย ป้า
ป้าป้าข้างบ้าน
อีแก่เลย นี่อีแก่นี่อีแก่
นี่เอาแม่งเลย นี่ไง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 
อาจจะตีตัวเดียวได้ดาบไง
เออเอาดีเอาดีตีแม่งดีรออะไรตีแม่งดี
ลองดูลองดูลองดู
โถมมัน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 
ลุมเซิงลุมเซิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันใช้ดาบอะไรอ่ะ
ลมเซิร์มลมเซิร์มโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดาบไฟไหม
ใช่ ใช่เปล่า
เออดาบของมันน่ะเฮ้ยระวัง
เราได้ เราจะได้ดาบมันนะ
ใช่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 ดาบมันอาจจะโหดนะเว้ยเพื่อน ถ้าเราได้คองมาเอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง skill
เฮ้ยนี่ เราได้ดาบมันแน่ถ้าเราตาย
เออใช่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 
โอกาส drop จากมันนี่แหละ
โอ้ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วโอเคเอาแม่งเลย
อุ้ยชิมันอุ้ยอุ้ย
โอ้ไอ้ย่า skill โคตรสวย skill โคตรสวยเห็นไหม
กระเด็นเลย
โอ้โหจับจัดเลยจับจัดเลยจับจัดเลย
กระเด็นเลยแม่ มันโคตรถึกเลยอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god เราตบบอสเลยนะครับผู้ชมมาครั้งแรกก็ใส่กับบอสเลยโอ้เอาดิ
นี่
นี่ไงเฮ้ยอย่างนี้เราก็เสกบอสรัวๆดิเพื่อน
เฮ้ยเจอไคโดเจอไคโด
<laughs> รออะไรอะ รออะไร
เจอไคโดหน่อย
เออเจอใครดูหน่อยเจอใครดูหน่อยผล ผลมังกรเนี่ยเพื่อนเอาแม่งเดียวแม่งเดียวแม่งดิ
เจอไคโดนี่นี่
เออ
เจอไคโด
นี่ไง สองคนก็เอาอยู่ครับสองคนก็เอาอยู่ครับ
เออ
มึงตายเองเนี่ยนูเบอร์
ยังยังไม่ตายตายก็แย่แล้ว
มึงมึงเข้ามาก็ได้เพื่อนเพื่อนกูว่าอันนั้นมันยุ่งยากเว้ยมึงเข้ามาเอากูเลยมันจะช้าเว้ยเอาเลยเออ
อ่ะจัดไปเลย
นี่ไง นี่ไง
ถึกนะเนี่ยแม่งถึกมากอ่ะ
ถึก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 กูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหแม่งสุดยอด
โอ้โหยไม่จะเป็น
อู้ อู้
โกเกิน
อู้แม่งโหดเกินอู้ เอาไม่ดิเออน่ะสวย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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยนูบกูจะตาย
ยิงอัดกำแพงแม่งเลยเนี่ย ดาบแม่งโคตรเท่
เชย
ต้องได้อ่ะต้องได้แล้ว
แต่ดาบไม่เท่จริง skill ไม่เท่จริงกูกูต้องได้ก่อนมึงดิมึงมึงทีหลัง
เฮ้ย เฮ้ยมันต้องโอกาส drop ดิ นี่
combo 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 นี่อุ้ยกูจะตายดูเปอร์กูตายแล้วนิดเดียว
ใช้ยากว่ะใช้ยากว่ะผลนั่นอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายแล้วกูมาใหม่นะเพื่อน <laughs> กูตายแล้วกูมาใหม่นะโอเค เราต้องได้เว้ยเราต้องได้เราต้องได้
ไอ้เหี้ยเสกบอลรัวๆจนกว่าจะได้เหรอ
เออกูพูดเล่นหรือว่าจะเช็ครัวๆเลยอ่ะ <laughs> ก็ไม่ไม่อันนี้ก็คลิปรีวิวให้คนดูไงโอ้ตายแล้วแป๊บหนึงเดี๋ยวกูมานะคือเอาง่ายนะครับอัปเดตเนี้ยอาจจะไม่มีอะไรเยอะเนาะก็แอดมินเขาบอกแล้วเนาะ ไม่มีอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรเยอะเยอะมันไม่ใช่อัปเดตใหญ่นะคุณผู้ชมอัปเดตชิวๆนะคุณผู้ชมครับโอเค
ใช่
นี่ไงโอ้ นี่ไงก็มาดีครับบิ๊กมัมเหมอบิ๊กมัมเหมอบิ๊กมัมเหมอ เนี่ยผมชอบท่าขี่นี่มากอ่ะผมชอบอ่ะน่ารักอ่ะเมฆมันน่ารักนะแต่ว่าของ King Legacy นี่คือมันจะใหญ่กว่านะครับมันจะใหญ่กว่าเนาะใช่ไหม
ใช่
โอเคซี่ใหญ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 ่กว่าใหญ่กว่าแต่นี่มันแบบ
คิเล็กซี่เมฆหน้าอย่างกาวอ่ะ
มันดูดุดันใส่แว่นน่ารักน่ารักอะทีมน่ารักน่ารักนะครับ แต่ว่าอันนั้นก็เท่กว่าผมว่าไม่รู้นะใครผมคิดว่าอันเนี้ยมันมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ว่าอันนั้นเท่กว่าชอบความเท่นะครับ เออแต่เนี่ยมันมันเหมือนกับมีโซอย่างงี้นะมึงรู้ป่ะโนเปอร์
อ่าเฮ้ยได้ candy
อู้อู้อู้ขึ้นรัวๆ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  mastery กูเอองั้นเดี๋ยวกูปั๊ม mastery ตรงนี้ให้แม่งตันๆเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ไม่ได้ดาบว่ะ
อืมเหรอ โอเค
ได้ candy นะแต่ได้ได้
ก็
candy นะ
อืมเราหรือว่าจะตีรัวๆเลยเพื่อนเอาเอาเอาต่อเลยไหมเอาต่อเลยไหม
เออต่อรอเลยก็ได้ถ้าเองรวยนะ
ต่อเดี๋ยวเราเลย รวยเดี๋ยวรออะไรอ่ะเพื่อนเอาดีเอา
อืมรวยแต่คือ
ลุยต่อ
โอ้ยแก่เกิดแล้ว
นี่ดีมาเร็วมาเร็วโอเคคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเรารีวิวในในคลิปนี้เลยดีกว่าเนาะเพื่อน
ถ้าได้นะ
โอเคถ้าได้นะคุณผู้ชมโอเคก็เดี๋ยวเดี๋ยวตีตัวตัวเดียวนี้พอละพอละเดี๋ยวคลิป ลงลงตอนเย็นๆนะครับผมประมาณนั้นนะครับโอเคน่าจะรีวิวพร้อมดาบเลยนะถ้าเกิดว่าผมได้ดาบนะโอเคครับ ปลูกต้นไม้ไงปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ <laughs> กูปลูกต้นไม้เพื่อนปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้นี่ไงเฮ้ยมาดูดิปลูกต้นไม้เฮ้ยล็อกล็อกล็อกกูล็อกมันแล้ว
เฮ้ยสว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 ย
มึงเอ้ยกูล็อกมันแล้วกูล็อกมันแล้วกูล็อกมันแล้วกูล็อกมันมาแล้วกูล็อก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 มันกูล็อกมันโอ้โหลูกกระดืบลูกกระดืบบิ๊กบอมตายเร็ว
ต่อยแม่ง ได้แต่ candy
โอ้ดาบกูโอ้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิว skill หนึ่งมาพอก่อนนูเปอร์
มา
อ่ะลงมาก่อนแล้วกันนะครับนี่ เดี๋ยวคือ skill X เนี่ยนะครับเป็นแบบนี้เนาะเป็นไฟนะ skill นี้ก็เป็นแบบนี้นะครับปุ่มเหมือนกับดูดนะครับดูดให้คนเข้ามานะเป็นของซูดมั้งไม่รู้นะครับเฮ้ยเหมือนซูดเปลี่ยนสีเลยสีขาวเลยเฮ้ยทำไมซูดกลายเป็นสีขาวอ่ะ
รู้อะ
ตรงนี้เป็นสีม่วง ตรงนี้เป็นสีขาวอ๋อเป็นพื้นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไฟหรือเปล่า เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดคลิกธรรมดาเนี่ยจะเป็นการปลูกต้นไม้นะครับผมปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้นะครับที่ผมบอกไป ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้เอาไปหนึ่งนะผมปลูกเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูปลูกไม่ได้อ๋อมันต้องมีวิญญาณก่อนเว้ย
อ๋อ
เออเนี่ยหนึ่งหนึ่งเวลาเออนี่ไงมันใช้เออใช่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 
เหมือนมัสเหมือน เหมือนสกิลมังกรน่ะเหรอ
อ่าใช่มันต้องมีโซอ่ะข้างบนน่ะนะ
อุ้ยถ้าเราตีบอลพวกนี้เราได้
เนี่ยคือ
candy ด้วยนะ
คือเอาง่ายนะเราต้องใช้ก่อนใช้ปุ๊บเนี่ยเราได้โซมาหนึ่งอันละนี่ คือหนึ่ง skill ต่อหนึ่ง soul เว้ย อ่า หนึ่ง skill ต่อหนึ่ง soul แล้วเราก็จะกดได้ปุ๊บนี่มาแล้วปลูกต้นไม้มา <laughs> ประมาณนี้นะครับโอเคครับใครชอบคลิปวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไลค์แชร์ด้วยกันเดี๋ยวผมแจกนะครับน่าเป็นวันเสาร์เองนะครับผมแจกผลสุดนะครับผมอย่าลืมเข้ามาด้วยแล้วกันโอเคเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเด็กๆครับผมอย่าลืมติดตามช่องนูเปอร์จีจีด้วยนะครับนูเปอร์ซีจีก็มานูเปอร์นี่เองนะครับผมเอออันนั้นลูเปอร์ดีกว่าโอเคผมผมไปแล้วคุณผู้ชมครับบ๊ายบายผม see you ครับเด็กๆทุกคน